สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ตลาดไทนะมาดูร้านเจยุ้ยนะครับซึ่งหลายคนก็เคยติดตามนะครับแล้วหลายท่านก็ทักเข้ามาว่าอยากมาดูทุเรียนนะครับที่ตลาดไทวันนี้ผมพาเข้ามาแล้วนะครับอยู่ที่ร้านเจยุ้ยนะครับวันนี้ได้ข่าวว่าลงสองคันแล้วเนื้อดีซะด้วยเนาะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนื้อนิดนึงนี่ดูเนื้อนุ่นก็พออ่ะเอาเนื้อมาให้ดูหน่อยนี่คือทุเรียนของวันนี้นะครับลงสองคันเป็นอันนี้เป็นทุเรียนใต้นะบอกก่อนนะครับอ่ะนี่เนี่ยเนื้อนี้เลยนะครับวันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับวันนี้เดี๋ยวราคาจะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอ่าใบประกวดให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับวันนี้เต็มที่นะครับวันนี้วันนี้จะลงแค่คลิปเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราติดตามขอบคุณตากล้องนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์เจ๊ยุ้ยนะครับแล้วดูราคาทุเรียนวันนี้เนี่ยนะครับที่ตลาดไทจะราคาเท่าไหร่เนาะวันนี้ได้ข่าวว่าลงสองคันรถเลยเนาะ อ่าเป็นทุเรียนใต้นะครับอ่าร้านเจ๊เบนนะครับซึ่งมีเจ๊ยุ้ยอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับเจ๊ยุ้ยกับราคา อ่าวันนี้เนี่ย วันนี้ลงสองคันเหลือแค่นี้แล้วเหรอ
ครับสองคันครับ
เหลือแค่นี้เนาะโอ้โหนะครับนี่นี่คือบรรยากาศของการทำงานนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูพาเข้าไปชมนะครับวันนี้อยู่กับเจ๊ยุ้ยนะครับสวัสดีครับเจ๊ยุ้ยสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วขออนุญาตเจ๊นิดนึงนะครับนี่คือไมค์ของเรานะครับผม
จ้ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะพาดูนะครับไม่ได้ครับ เจ๊วันนี้แนะนำราคาทุเรียนให้หน่อยวัน
ก็วันนี้เอ่อขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่แพงมากเนาะก็มีเบอร์เล็กนี่ร้อยห้าบาท
ครับผม เบอร์เล็กเนี่ยเบอร์เล็กเนี่ยนะร้อยห้าบาทอ่าแล้วก็
ร้อยห้าบาท แล้วก็จะเบอร์กลางก็จะขายอยู่ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าก็คือเบอร์
จ้ะ เบอร์เนี่ยเบอร์ที่น้องเขาเรียกอยู่เบอร์กลาง
ที่กำลังจับอยู่ตรงนี้นะครับ
เบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ยขายดี เพราะว่ามันเป็นไซส์แบบกำลังขาย
อืมไซส์กำลังขาย
จ้ะแต่ว่าถ้าจะเอาถูกกว่านี้ก็มีนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบมีเบอร์ใหญ่เบอร์อะไรก็ถูกหน่อยเก้าสิบบาท
เบอร์ใหญ่เก้าสิบบาทนะครับแล้วเป็นเบอร์นี้ก็จะเป็นร้อยสิบห้า
เก้าสิบบาท ร้อยสิบห้าใช่
แล้วก็นู่นเป็นเบอร์
เบอร์เล็กร้อยห้าบาท
เบอร์เล็กร้อยห้าบาทนะครับก็ตามไซส์อ่ะ
แล้วก็จะมีเบอร์สวยร้อยยี่สิบร้อยยี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
เนี่ยเนาะ
จ้ะที่เขากำลังคัดกันอยู่
อืมวันวันนี้ลงสองคันรถเลยนะครับ
วันนี้ลงสองคันจ้ะของมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว
โอ้โห ของเริ่มเข้า
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นของใต้แต่ว่าเนื้อดี
อ่ะวันนี้
จริง ๆ ก็มีเรื่อยเลยมีจนจนถึงหน้าจันทร์เลยคือมันชนกันเลย
มีเรื่อยๆนะ ถึงหน้าจันทร์ก็คือมีทุกวันเลยเนาะ
พอของใต้หมดของจันทร์ก็มาเลย
อ่ะนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้เบอร์นะครับ
ประมาณสงกรานต์นะคะสงกรานต์
วันนี้ตากล้องไม่มานะครับก็จะจับกล้องเองเลยสัมภาษณ์เจ๊เองเลยนะเจ๊น่ารักนะครับนี่เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนี่ร้านเจ๊เบนนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้า จ้า โทรมาได้เลยจ้ะ
อ่าเบอร์นี้เลยโทรมาได้เลยนะ เปิดตลอดนะครับนี่ดูบรรยากาศของการทำงานนะครับที่ร้านนี้เนาะเอ๊ะมีบริการส่งขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับเจ๊
มีค่ะมี ส่งขึ้นรถถ้าเป็นซื้อซื้อปลีกก็เรียกแก๊ปเรียกอะไรมาได้
ละ เรียกแก๊ปได้เลยเนาะ
หรือให้ร้านเรียกก็ได้เรียกเองก็ได้
ให้ร้านเรียกให้ก็ได้มีบริการนะครับนะครับนี่ร้านเจเบนนะครับเจยุยด้วยนะครับที่ตลาดไทนะครับตอนนี้อยู่โซนซอยสิบเจ็ดนะครับอยู่ด้านหลังเลยจะสังเกตได้ว่าวันนี้จะคึกคักมากกว่า
จ้ะ ซอยสิบเจ็ด อืม
โซนด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหลังมันมีของเนาะ
ใช่ <laughs> ด้านหลังมีของเยอะ
อ่า อ่าวันนี้บรรยากาศ มีอะไรแนะนำไหมครับ
อืมถามว่ามีอะไรแนะนำไหมถ้าเกิดซื้อไปขายแล้วต้องการสุกแนะนำว่าให้ซื้อล่วงหน้านิดนึงหรือไม่ก็ถ้าซื้อต่อเนื่องก็คือสั่งได้
ครับ อ่า ซื้อล่วงหน้าใช่ไหมครับ อืมสั่งได้เนาะ
แต่ถ้าเกิดแบบว่ามาแล้วมาเอาสุกอย่างเดียวบางทีไม่มีเพราะว่าของมันเหมือนมันขายตลอดอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ไม่มีถูก
ไม่มีเนาะก็จะมีทุเรียนดิบ
ใช่ส่วนใหญ่ตอนนี้ดิบอยู่ใช่แต่ถ้าต้องการสุกก็ต้องสั่งล่วงหน้า
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยเนาะ อืมน่ารัก ครับ
จ้ะ
ราคาวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะร้อย
ยังไม่แพงมากค่ะไม่แพงมากไม่แพงมากร้อยนิดนิด
ยังไม่แพงมากนะครับสำหรับใครพ่อค้าที่จะทำกำไรนะครับ
จ้ะ
เนี่ยก็มาเลยนะครับร้านเจยุ้ยเจเบนนะครับที่ตลาดไทเนาะ
จ้ะ ค่ะ
คึกคักเชียว
ใช่
คึกคักมากเลย ผมไปที่ตะวันออกมานะครับของก็ยังไม่เยอะเท่าร้านเจเลยนะครับ
<laughs> ยังไม่เยอะยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
ที่นี่ก็ถือว่า
ที่นี่เยอะกว่า
มาตรฐานนะครับเบอร์ที่ผมให้ไปนะครับโทรติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
<laughs> จ้ะ ค่ะก็ใครที่ติดต่อเข้ามาก็โทรมาเบอร์เบอร์เบอร์ที่ร้านได้เลยก็มีเราถ้าช่วงบ่ายๆก็จะเป็นหนูถ้าเป็นเช้ามืดแบบว่าตีสี่ตีห้าก็เป็นพี่สาว
ครับผม อืมนะครับ
จ้ะเข้ามาดูที่ร้านได้เลย
ครับผมครับขอบคุณนะครับเจ๊ขอบคุณครับนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านอกจากจะเป็นราคาส่งนะครับอ่าราคาส่งราคาปลีกนะครับทางร้านก็มีทางร้านก็มีนะครับราคาส่งและราคาปลีกมีราคาเริ่มต้นนะครับที่แปดสิบห้าบาทเก้าสิบห้าก็ตามคุณภาพนะครับแล้วก็อันนี้ราคาหนึ่งร้อยได้ข่าวว่ามีเบอร์สวยด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปนะฮะเบอร์สวยนะครับได้ข่าวว่ามีอยู่ข้างในด้วยนะครับ อืมเจ๊น่ารักเลยนั่งนะครับอ่านะครับเป็นเบอร์สวยอ่ะมาดูนะครับเบอร์สวยราคาเริ่มอ่ามีร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าราคาที่สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้นะครับอ่ามีของอยู่ข้างในอีกโอ้ยของเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเดินทางเข้ามาแล้วก็โทรตามเบอร์ที่แอดมินให้ไว้นะครับอืมขอบคุณด้วยวันนี้มาคนเดียวเลยจับกล้องนะครับหน้าตากล้องไม่ว่างวันนี้นะครับจริงๆจะมาอ่าธุระที่ปทุมธานีนะครับไหนๆก็มาแล้วแวะเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เนี่ย เห็นไหม ฝีมือนะ เคย เคยแบบเคยแบบรับแล้วพลาดบ้างไหม มีไหมแล้วพลาดแล้วเป็นไงบ้าง เจ็บนะ <laughs>
ก็เป็นรู
ก็เป็นรูนะ
รูเป็นเลือดเลย
รูเป็นเลือดเลยนะก็ถามนะครับว่าเคยรับพลาดนะครับพลาดก็เป็นเลือดนะครับ <laughs> อย่างนี้ราคาเท่าไหร่เจ๊
พันไทยโลร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบอ๋อ
เลือกได้เลยตามใจชอบ
ลดได้อีกไหมราคานี้
ถ้าเบอร์คัดลดไม่ได้แต่ถ้าเบอร์ในร้านอ่ะคุยได้ต่อรองได้
ถ้าเบอร์คัดลดไม่ได้ อ่านะครับน่าลดไม่ได้นะ
เพราะว่าเบอร์คัดมันเหมือนแบบตามความพอใจเขาเขาจะคัดอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
ครับ อ๋อนะครับอ่าก็
ชอบลูกไหนก็หยิบเอา
อืมแต่ที่มีของเยอะก็เข้ามาดูได้นะครับเข้ามาดูแล้วก็เข้ามา
ใช่
คัดได้เลยเนาะอ่า โอ้ยทุเรียนเรานะครับปีนี้แค่เริ่มต้นนะยัง ยังไม่ถึงกับเยอะมากแต่ตรงนี้มีของเยอะที่สุดแล้วในตลาดไทยวันนี้นะครับที่ผมเข้ามาดูเนาะเนี่ยจริงๆเนี่ยอ่าร้านเจ๊เป็นเจ๊ยุ้ยนะครับเอาลองเข้ามาดูเนาะ บรรยากาศนะ ตลาดไทย ลงสองคันจะหมดแล้วเนี่ย นะครับ มีบรรยากาศมีโอกาสนะครับเข้ามาถ่ายทำให้กับทุกท่านได้ดูเนาะ โอ้โห นี่ กล้ามขึ้นเลยทีเดียวนะ <laughs> ใครที่ อยากจะเข้าดูบรรยากาศก็เข้ามานะครับที่ตลาดไทยเนาะ วันนี้เดินทางมาวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบสามมั้งเนาะ อยากจะให้แอดมินรับทุเรียนเหรอยังยังนะครับ เคาะได้อยู่แต่รับยังไม่ได้ <laughs> อืม ทีมงานก็ขยันนะครับ ใครอยากลองรับไหมเดี๋ยวจะพาไปนะครับที่ตะวันออก ไปรับด้วยกันนะครับ ถ่ายครบแปดนาทีวันนี้จะลงให้ดูนะครับ เช้าเช้าอยู่ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงนะก็ยังคึกคักอยู่ นะครับ อ่ะฝากทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอยากจะให้แอดมินไปทำอะไรนะครับเกี่ยวกับทุเรียนวันนี้พอดีแวะมาแถวนี้พอดีก็เลยมานะครับก็เลยแวะมาถ่ายนะครับขอบคุณทุกท่าน เจ๊ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครบแปดนาทีแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับฝากอย่าลืมกันนะครับฝากแชร์เข้าไปนะครับ